สุดยอดเลยว่ะ
สวัสดีครับ ช่องเวสเอวีครับวันนี้เราจะเดินทางไปอำเภอหนองเรือนะครับ ซึ่งเป็น อำเภอบ้านเกิดของผมเอง อำเภอที่ผมอยู่ตอนนี้แหละครับผม เส้นทางผ่านไปทาง จังหวัด เลยเมืองเลยได้ครับผม ไปเชียงคานไปเชียงใหม่ได้ครับ เพชรบูรณ์ภาคเหนือไปเส้นนี้นะครับ
ต้อง
เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย จะไปกินอะไรก็ให้ดูกันนะครับ กินลูกชิ้นไม้ละ5 บาทนะครับ <laughs> กราบสวัสดีครับ นี่ครับ เสียอย่างเดียวอ่ะลืมสายชาร์จมา นี่ครับ ถึงอำเภอหนองเรือแล้วนะครับนี่
เนี่ย
แม่น แพงบ่วะ
45
กินบ่กัน
ไม่ แมกหัว ครับ มาโลตัสมาโลตัส ครับเอายัง โอเคครับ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 
นี่ครับถึงแล้วครับ ร้านกาแฟดอยช้างสาขา ขอนแก่นนะครับ
ราคาลงเรือ
อ๋อสาขาหนองเรือเหรอ ไม่ไงป้ายหนองเรือบอกอยู่